ใช้เกสรนะคะหนึ่งอัน แล้วก็กลีบดอก เราก็จะใช้ปืนกาว ยิงกาวไปให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็ติดกลีบดอกกับเกสรเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะทำดอกตูม เราจะทำทั้งหมดสามส่วนนะคะ เป็นดอกตูม ดอกแย้ม แล้วก็ดอกบาน ใช้ปืนกาวเหมือนเดิมค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราพยายามทำเรากาวแห้งนิดนึง เราพยายามจะจับกลีบให้ตัวดอกเนี่ยมันมันตุ่มๆแบบนี้นะคะ แล้วทากาวอีก เราก็ทำอีกชั้นหนึ่งนะคะ ทำดอกตูมอีกชั้นหนึ่ง แล้วทากาวรอบๆ แล้วสอดเข้าไปตรงกลางนะคะ แล้วก็พอกาวแห้งเราก็ติดเหมือนเดิมนะคะ ติดที่กลีบดอกเหมือนเดิม เราต้องคอยจับจีบนะคะ ให้มัน ให้มันตูมแบบนี้ เห็นไหม ให้มันกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นดอกแย้มแบบนี้นะคะ ดอกตูมแบบนี้ พอเราได้ดอกตูมเราก็จะมาทำกลีบดอกแย้มนะคะ ดอก ใช้อันที่สาม แล้วก็ก่อนเราก็ทากาวข้างใต้โดยรอบ แล้วก็ใส่กลีบดอกลงไป แบบนี้นะคะ แล้วก็กดไปแป๊บนึงให้กาวมันแห้งนะคะ แล้วก็ยึดติดกับตัวก้านดอก แล้วเราก็มาจับกลีบดอกของเราให้มันคลี่ๆแบบนี้นะคะ พอเราได้ดอกแย้มแล้วนะคะ เราก็จะมาทำดอกบานนะคะ เป็นกลีบที่สี่แล้วก็ทาทากาวเหมือนเดิม แล้วเราก็ใช้กลีบดอกนะคะ แต่ว่าเราคว่ำคว่ำลงแล้วเราก็สอดเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ให้กลีบให้กลีบดอกอันนี้นะคะ อยู่ระหว่างระหว่างกลีบดอกข้างบนนะคะ เราก็เล็งก่อน แล้วเราก็จับไว้แบบนี้นะคะ ให้กาวมันติด พอกาวแห้งนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เนาะ ก็จะมีส่วนของดอกตูม ดอกแย้ม แล้วก็ดอกบานนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็เป็น เป็น เป็นก้านนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกกุหลาบสีส้มนะคะ เป็นดอกตูมแย้มบานค่ะ